Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผีโดนนาทีบาปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอุตส่าห์ได้ประตูตามตีเสมอจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ในนาทีที่ แปดสิบเก้า แต่ทว่ามาโดนฟูลแลมใช้จังหวะการเล่นเกมสวนกลับซัดประตูชัยจากอเล็กอิโวบี้ในนาที เก้าสิบบวกเจ็ด นาทีบาปนะครับส่งให้ปีศาจแดงหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่ สี่ นัดติดต่อกันและนับเป็นความพ่ายแพ้ในรอบ หก นัดซึ่งชวดโอกาสทำแต้มขึ้นไปทาบท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ ห้า ก่อนที่นัดหน้ามีคิวทำศึกดาร์บี้แมตช์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนระบายสีฟ้านะครับลุ้นแชมป์กันสนุกจริงๆทำผลงานได้ตามเป้าหมายแม้ครึ่งหลังเจองานหนักวิดโดนตีเสมอตั้งหลายครั้งแต่ยังเอาตัวรอดรักษาสกอร์บุกเชือดเดอะชอรี่ หนึ่งศูนย์ ขยับเพิ่มไปเป็น ห้าสิบเก้า คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดบวกสถิติเฮในลีก สอง เกมติดยึดรองจ่าฝูงไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับได้ฮาแวร์ตทั้งยิงทั้งจ่ายอาร์เซนอลถอนแค้นตบนิวคาสเซิลบี้หงแดงเหลือแค่สองแต้มเดอะกันเนอร์ลืมคำเจ็บช้ำใจจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังเปิดเอมิเรตสเตเดียมระบายอารมณ์ไล่ทุบสาลิกอนดงนิวคาสเซิลสบายเท้า สี่หนึ่ง ได้ขายหายสเปดทั้งยิงทั้งจ่ายพาทีมเฮนลีกหกนัดติดต่อกันโดยสามนัดหลังสุดซัดรวมไปถึง สิบห้า ประตูแถมเสียแค่ลูกเดียวขยับเพิ่มไปเป็น ห้าสิบแปด คะแนนรั้งอันดับที่สามขยับจี้หงแดงทีมจ่าฝูงเหลือไปแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับ เรามาสรุปผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสี่ประตูต่อสองไบรตันเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายฟูลแลม หนึ่งสอง บอร์นมัธเปิดบ้านพ่ายแมนเชสเตอร์ หนึ่งศูนย์ และอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับลุ้นแชมป์กันมันจริงๆในฤดูกาลนี้บี้กันสุดๆแฟนบอลห้ามกระพริบตาเลยเด็ดขาด จ่าฝูงนะครับอันดับที่หนึ่งลิเวอร์พูลของเราแข่งไปยี่สิบหกเกมมีหกสิบแต้ม อันดับที่สองแมนเชสเตอร์แข่งไปยี่สิบหกเกมเท่ากันมีห้าสิบเก้าแต้มตามหลังลิเวอร์พูลของพวกเราหนึ่งแต้มอันดับที่สามไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลนะครับแข่งไปยี่สิบหกเกมมีห้าสิบแปดแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มอันดับที่สี่แอสตันวิลล่าแข่งไปยี่สิบหกเกมมีห้าสิบสองแต้ม เรามาดูโซนท้ายตารางกันหน่อยนะครับอันดับที่สิบแปดลูตันทาวน์แข่งไปยี่สิบห้าเกมมียี่สิบแต้มอันดับที่สิบเก้าเบอร์ลี่แข่งไปยี่สิบหกเกมมีสิบสามแต้มและอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไปยี่สิบห้าเกมมีสิบสามแต้มนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมในวันนี้นะฮะโดยลงเล่นนัดชิงชนะเลิศคาโรคัพกับเชลซีนะครับตามเวลาประเทศไทยสี่ทุ่มตรงห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เราไปต่อกันที่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเราเริ่มต้นกันที่แดนนี่เมอร์ฟี่ฟันธงศึกกลางสนามระหว่างเอนโซเฟอร์นันเดสกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะชี้ขาดแชมป์คาราบาวคัพ แดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตนักเตะและนักวิเคราะห์ชื่อดัง มองว่าการดวลกันกลางสนามระหว่างเอนโซเฟอร์นันเดสของเชลซีและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการชี้ขาดแชมป์คาราบาวคัพในวันอาทิตย์นี้ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมทีมที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินาเมื่อปีที่แล้วและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้เป็นตัวจริงในช่วงแรกแต่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในนามทีมชาติอาร์เจนตินาได้ลงสนามและมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก พวกเขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันนะครับคือมีเทคนิคที่ดีและสามารถสร้างสรรค์เกมและสร้างสรรค์โอกาสแต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะเป็นตัวรับกลางชั้นยอดดังนั้นการดวลกันกลางสนามที่เวมบลีย์สเตเดียมนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้ แดนนี่เมอร์ฟี่กล่าว อดีตนักเตะลิเวอร์พูลยังมองว่าการเจอกับเพื่อนสนิทนั้นมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่แฟนบอลคิด ใครที่ปรับตัวได้ดีกว่าคนในวันนี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าแชมป์พวกเขาสามารถตัดบอลและอ่านทางบอลกันได้ดีกว่าคู่แข่งทั่วไป แต่ในทางกลับกันการเล่นกับเพื่อนสนิทอาจจะทำให้ลังเลใจที่จะเข้าปะทะหนักกันเกินไปหรือเปล่า นอกจากนี้แล้วนะครับแดนนี่เมอร์ฟี่ยังยกตัวอย่างประสบการณ์ของตัวเองสมัยเล่นกับฟูลแลมที่ต้องเจอกับสตีเวนจูราร์ดอดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลผมเคยจำได้ว่าผมเคยเคลียร์บอลใส่หน้าสตีเวนจูราร์ดจนเขาปากแตกมาแล้ว เขาไม่พอใจแน่นอนแต่ผมคิดว่าผมก็ไม่สามารถปล่อยให้บอลมันผ่านไปได้แม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันก็ตาม อีกปัจจัยที่น่าสนใจก็คือทั้งแม็กอลิสเตอร์และเอนโซเฟอร์นันเดสต่างก็มีหน้าที่ในการสร้างสรรค์เกมและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยมีวัตถุรุนโดคอยป้องกันให้ลิเวอร์พูลและมอยเซกาเซโดคอยคุมเกมให้กับเชลซี พวกเขาทั้งคู่นะครับต้องการยิงประตูเพิ่มเติมแม็กอลิสเตอร์ยิงไป สิบสอง ประตูให้กับไบรตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วส่วนเอนโซเฟอร์นันเดสก็เพิ่งยิงประตูสุดสวยให้กับเชลซีเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วแดนนี่เมอร์ฟี่กล่าว ตอนนี้นะครับผมยกให้แม็กอลิสเตอร์เหนือกว่าคู่แข่งจากเชลซีเอนโซเฟอร์นันเดสเพราะแม็กอลิสเตอร์คุ้นเคยกับการเล่นในอังกฤษมากกว่าและเขามีผลงานที่ดีมากกว่าและที่สำคัญลิเวอร์พูลซื้อตัวเขามาด้วยแค่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งมันคุ้มค่ากว่าเอนโซเฟอร์นันเดสที่กลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษ แดนนี่เมอร์ฟี่ยอมรับว่าเอนโซเฟอร์นันเดสโดนวิจารณ์อย่างหนักเพราะมีราคาที่แพงนั่นคือฟุตบอลเมอร์ฟี่กล่าวนัดชิงมีความสำคัญกับเขามากและมากกว่าแม็กอลิสเตอร์เพราะลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นแชมป์ลีกและแชมป์ยุโรปอีกด้วย ไม่ว่าเขาจะรู้สึกหรือไม่ก็ตามแรงกดดันจากแฟนบอลเชลซีและคนภายนอกมีอยู่แน่นอน เพราะพวกเขาคาดหวังมากว่าจากนักเตะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์จะพาพวกเขาคว้าแชมป์ ถ้าเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมหรือยิงประตูได้มันจะช่วยเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเขาไปได้เลยได้เยอะเลยทีเดียวและนี่เมอร์ฟี่ยังมองว่าสถานการณ์ณตอนนี้แตกต่างจากตอนที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซี สี่หนึ่ง ในเกมลีกเมื่อเดือนที่แล้วอาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลและผลการเสมอกับแมนซิตี้ของเชลซีนั่นทำให้เกมนี้สูสีขึ้น ปอปิชิโนยันนัดชิงคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องแค้นส่วนตัวแต่เป็นโอกาสการสร้างประวัติศาสตร์ แม้ลิเวอร์พูลจะเหนือกว่าเชลซีในช่วงหลังและปอปิชิโนเคยแพ้กับเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วหลายครั้งแต่กุนซือสิงห์บลูก็ยืนยันว่าเกมนัดชิงคาราบาวคัพไม่ใช่การชำระแค้น ปอปิชิโนนะครับไม่เคยได้แชมป์ใดๆในฐานะกุนซือที่อังกฤษ โดยเคยแพ้คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบหก และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบชิงชนะเลิศปี สองพันสิบเก้า สมัยคุมทีมท็อตแนมสเปอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพ่ายแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลของยุคเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเป็นจุดโทษก่อนที่จะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ สองศูนย์ นะครับ ส่วนเชลซีเองก็มีบาดแผลสดๆจากการแพ้ลิเวอร์พูลทั้งในศึกเอฟเอคัพและคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ด้วยการดวลจุดโทษและเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองทีมของพอตเพิ่งโดนถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามกุนซือชาวอาร์เจนตินาก็ยืนยันว่าทั้งเขาและนักเตะไม่ได้มองเกมนี้เป็นการชำระแค้นลืมเรื่องการแก้แค้นและไถ่โทษความพ่ายแพ้ในอดีตเป้าหมายเดียวก็คือการพาแข้งดาวรุ่งของเชลซีชุดปี สองพันยี่สิบสี่ จารึกชื่อในประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรก พอตเคยคว้าแชมป์ลีกและบอลถ้วยภายในประเทศฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมงกล่าวว่าไม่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 นี่ไม่ใช่เกมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับคล็อปไม่เกี่ยวกับการแก้แค้นลิเวอร์พูลมันไม่ใช่เรื่องแก้แค้น มันเกี่ยวกับการที่เรารู้ว่าเบื้องหน้าของเรามีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์นั่นคือแรงจูงใจทั้งหมดของเราเรารักการแข่งขันกับทีมที่ดีที่สุดและลิเวอร์พูลในฐานะสโมสรเจอร์เก้นคล็อปและนักเตะของพวกเขาที่น่าทึ่ง พลอตในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีรู้ดีกว่าใครว่าการคว้าแชมป์ในช่วงต้นอาชีพนักเตะสามารถทำอะไรได้บ้างเขาเล่าว่าความสำเร็จในวัยรุ่นกับ นิวเวลส์โอลด์บอยในอาร์เจนตินาเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเขาโดยใช้เวลา สิบ ปีต่อมาในยุโรปกับทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและเอสปันยอน และเขาเชื่อว่าสำหรับดาวรุ่งของเชลซีไม่ว่าจะเติบโตมาจากอะคาเดมี่หรือซื้อมาด้วยราคาที่แพงแต่ยังไม่มีประสบการณ์ชัยชนะในวันนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญและการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน อดีตเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาเล่าว่ามันเปลี่ยนแปลงผมและอาชีพของผมมันเปลี่ยนวิธีที่ผู้คนมองคุณและความเชื่อมั่นของคุณ หงบีหนาวบาเยิร์นมิวนิกทุ่มเงินมหาศาลจ่อดึงชาบีอลอนโซกุนซือเบอร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นผู้จัดการทีมที่มีค่าแรงสูงที่สุดในโลกเพื่อแย่งจากลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิกนะครับพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงตัวชาบีอลอนโซกุนซือเบอร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกเพื่อแย่งชิงตัวจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลถึง ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีให้กับชาบีอลอนโซเพื่อโน้มน้าวให้เขาย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นหลังจากการประกาศแยกทางกับโทมัส ทูเคิลกุนซือคนปัจจุบัน ข้อเสนอนี้จะทำให้อลอนโซกลายเป็นกุนซือที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเยอรมันและท่ามรัศมีของเป๊ปกัวเดียล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้ครองสถิติค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้อลอนโซในวัย สี่สิบสอง ปี จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักแต่ข้อเสนออันน่าลิ้มลองของบาเยิร์นมิวนิกจะยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับลิเวอร์พูลที่กำลังมองหากุนซือคนใหม่แทนที่เจเก้นคล็อป เจเก้นคล็อปซึ่งจะอำลาแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้มีรายได้ราว สิบห้า ล้านยูโรต่อปีหลายฝ่ายในลิเวอร์พูลมองว่าอลอนโซก็คือตัวแทนที่เหมาะสมอลอนโซเคยปฏิเสธโอกาสทำงานร่วมกับเป๊ปกัวเดียล่าในทีมงานสตาฟโค้ชของแมนซิตี้และถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งด้านโค้ชที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอล เลเวอร์คูเซ่นยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้และรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไปสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีโอกาสสูงที่จะล้มแชมป์ สิบเอ็ด สมัยซ้อนของไบเยิร์นมิวนิกได้แต่สโมสรก็เตรียมรับมือกับการสูญเสียชาบีอลอนโซไว้แล้วด้วย กุนซือชาวสเปนมีค่าเหนื่อยเพียง ห้า ล้านยูโรต่อปีที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่ทูเคิลได้รับกับไบเยิร์นมิวนิกรวมโบนัส ชาบีอลอนโซเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและเคยอยู่ภายใต้การคุมทีมของโจเซฟเป๊ปกัวเดียล่าที่ไบเยิร์นมิวนิกในอาชีพการค้าแข่งที่ประสบความสำเร็จซึ่งรวมถึงการค้าแข่งกับเรอัลมาดริดอีกด้วย ไบเยิร์นมีประวัติศาสตร์ในการดึงตัวนักเตะตัวหลักของคู่แข่งมาเสริมทัพและตอนนี้พวกเขาก็ต้องการทำเช่นเดียวกันกับกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แม้แฮร์รี่เคนจะยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่สามารถตามทันทีมของจาบีอลอนโซได้อย่างไรก็ตามรายได้มหาศาลจากการย้ายมาของกองหน้าทีมชาติอังกฤษเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วจะช่วยให้พวกเขาสามารถคว้าตัวกุนซือชาวสเปนด้วยค่าตัวสูงลิ่ว กัวดิล่าเคยรับค่าเหนื่อย สี่สิบห้า ล้านยูโรในช่วง สาม ฤดูกาลกับไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเขาพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสามสมัยตอนที่ไบเยิร์นมิวนิกวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอที่สูงกว่าเดิมเพื่อป้องกันอลอนโซไม่ให้กลับไปยังแอนฟิลด์ เอาเงินเกทับกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็ให้ ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับชาบี้อลอนโซนะจ๊ะ ลิเวอร์พูลหาตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปหลังชาบีอลอนโซอาจปฏิเสธ ตามการรายงานนะฮะลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อที่จะมาแทนที่ในตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปที่ประกาศอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมี สอง ตัวเลือกสำรอง หลังจากที่ชาบีอลอนโซอาจจะไม่รับตำแหน่ง เมื่อเดือนมกราคมนะครับสโมสรแห่งถิ่นแอนฟิลด์ต้องตกใจเมื่อเจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาทีม โดยให้เหตุผลว่าหมดพลังและไม่สามารถทำงานนี้แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อีก หลังจากเข้ามาคุมทีมแทนที่เบรนแดน โรเจอร์เมื่อปี สองพันสิบห้า นั่นทำให้ลิเวอร์พูลนะครับต้องเร่งหาผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยชาบีอลอนโซอดีตกองกลางของทีมลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถูกโยงเข้ามาอย่างหนัก รวมถึงมีข่าวว่าเป็นตัวเต็งแทนที่โทมัสทูเคิลที่จะออกจากไบเอิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าชาบีอลอนโซอาจจะอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไป ซึ่งจะรอโอกาสที่เรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของสเปน มีตำแหน่งผู้จัดการทีมว่างลง ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงเริ่มมองหาตัวเลือกสำรองเอาไว้แล้ว โดยเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่า พวกเขามีรูเบน อะโมริม ผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนและยูเลียน นาเกลสมัน หัวหน้าโค้ชทีมชาติเยอรมนีเป็นตัวเลือก อโมริมพาสปอร์ติ้งลิสบอนกลับมาอยู่บนจุดสูงสุดของลีกโปรตุเกสได้อีกครั้งท้าทายเบนฟิก้าในการแย่งแชมป์ส่วนนาเกลสมันก็ต้องการฟื้นฟูชื่อเสียงของเขาหลังถูกปลดออกจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นาเกลสมันเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าเพราะเขาจะหมดสัญญากับทีมชาติเยอรมนีหลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ส่วนอโมริมเองเหลือสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกสองปีฉะนั้นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายค่าชดเชยถ้าหากต้องการดึงตัวเขามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ นอกจากอโมริมและนาเกลสมันแล้วชื่อของโทมัสแฟรงค์โรเบโตดาชาบีอังเก้ปอสเตคูกูและเซเนดินซีดานก็เคยถูกโยงกับเก้าอี้ของกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันกับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลนี้เมื่อพบกับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ นักวิจารณ์เชื่อโปเปชิโนเหมาะเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อป โดมินิกคิงนักข่าวจากเดอะเมลสปอร์ตเชื่อว่ามาริชิโอ โปเปชิโนกุนซือของเชลซีจะเป็นตัวแทนที่ดีของเจอร์เก้นคล็อปหากกุนซือลิเวอร์พูลประกาศอำลาทีมล่วงหน้าหนึ่งปีโปเปชิโนจะพาเชลซีลงสนามดวลกับลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้โดยหงแดงหวังคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลขณะที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงมีลุ้นอยู่สี่แชมป์ ก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากคุมทีมมาอย่างยาวนาน เก้า ปี ซึ่งคิงก็มองว่าโปเปชิโนอาจจะเป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่งนี้หากกุนซือเยอรมันตัดสินใจเร็วกว่านั้น กุนซือชาวอาร์เจนตินาว่างงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะก่อนได้รับตำแหน่งเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีในเดือนพฤษภาคมและเขาเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคม ถ้าเจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาทีมเมื่อ สิบสอง เดือนที่แล้วผมคิดว่าโปเปชิโน่คงมีโอกาสลุ้นตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลสูงมากโดมินิกคิงกล่าวในแง่ของการปั้นนักเตะดาวรุ่งสไตล์การเล่นผมคิดว่าโปเปชิโน่เคารพลิเวอร์พูลเสมอจากที่เคยคุยกันกับเขา ผมจำได้ถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อห้าปีที่แล้วและวิธีที่เขาพูดถึงลิเวอร์พูลตอนนั้นผมคิดว่าเขาเหมาะสม เขาคงติดอยู่ในลำดับต้นๆของลิสต์ถ้าลิเวอร์พูลจำกัดการเลือกกุนซือจากอังกฤษเขามีประสบการณ์ในยุโรปรู้ถึงแรงกดดันในการคุมทีมใหญ่รู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีผมคิดว่าเขาเป็นกุนซือที่มีคุณภาพแต่เขาต้องการแชมป์ที่นี่ นี่เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับเขาโปเปชิโน่กำลังไล่ล่าแชมป์แรกในฟุตบอลอังกฤษถึงแม้จะทำผลงานได้น่าประทับใจกับสโมสรเก่าอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และเซาท์แฮมป์ตัน แชมป์จะช่วยลดแรงกดดันให้กับกุนซือในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีท่ามกลางฤดูกาลแรกที่ยังลำบากกับสิงห์บลู คริสตันอดีตนักเตะที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและผู้ร่วมรายการ It's All Kicking Off เชื่อว่านัดชิงคาราบาวคัพเป็นเกมสำคัญอย่างยิ่งสำหรับโปเปชิโน่และภาพลักษณ์ของเขา มีข่าวว่าพวกเขาอาจจะอยู่ไม่ครบฤดูกาลหรือพวกเขาอาจจะคิดถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์ซัตตันกล่าวผมไม่คิดว่าใครจะคาดการถึงเรื่องนี้ผมรู้ว่าฟุตบอลสมัยนี้เป็นอย่างไรมุมมองระยะสั้นๆต่อผู้จัดการทีมและตำแหน่งของพวกเขา ผมคิดเสมอว่าเมื่อเขาเข้าไปเชลซีเขาอยู่กันยาวแต่เนื่องจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาในฤดูกาลนี้อันดับที่พวกเขาอยู่ผมคิดว่านี่เป็นเกมสำคัญมากสำหรับโปเปชิโน่และภาพลักษณ์ของโปเปชิโน่เอง ปรับทัพสองรายแดนกลางหน้าชุดเดิมคาดโผสิบเอ็ดตัวจริงลิเวอร์พูลนัดชิงดำคาราบาวครับคาดไลน์อัพหงแดงนัดชิงลิเวอร์พูลนะครับจากฝูงแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษมีโอกาสคว้าแชมป์ใบแรกของซีซั่นนี้เมื่อพวกเขามีคิวลงเล่นกับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์นี้จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับหงแดงลิเวอร์พูลและสิงห์บลูต่างก็ประสบปัญหามีนักเตะล้มเจ็บหลายรายด้วยกันทั้งคู่หากแต่ในฐานะทีมเต็งแชมป์หวังสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์สี่รายการในปีนี้เพื่อส่งท้ายบอกลาเจอร์เก้นคล็อปอย่างดีที่สุดมันจึงน่าสนใจนะครับว่ากุนซือชาวเยอรมันจะบริหารทีมด้วยการจัดทัพลงเล่นกับเศรษฐีลอนดอนอย่างไรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการพยายามชิวโทรฟี่ให้ครบทุกใบของพวกเขา วัดจากเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่เรดเมชีนเปิดบ้านถล่มลูตันทาวน์ยับเยินสี่ประตูต่อหนึ่งเชื่อว่าเจงกับจะหลุดต่อเส้นเทียมไม่มากเนื่องจากโอกาสไม่เป็นใจให้กับเขาสักเท่าไหร่โดย สิบเอ็ด ขุนพลของทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์นั้นน่าจะมีรูปโฉมดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเควินเคลเลอร์ อย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าอาริซงเบเกอร์มีการบาดเจ็บรบกวนและหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมสำคัญนี้อย่างแน่นอนอีกราย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มีเคลเลอร์ในตะวันมือสองที่ไว้ใจได้อยู่ทั้งคนเนื่องจากมือเก่าทีมชาติไอร์แลนด์แสดงเห็นมาโดยตลอดว่าไม่เคยทำให้สาวกเดอะคลับต้องผิดหวังในทุกๆครั้งที่ลงเฝ้าเสาโดยเฉพาะนับตั้งแต่ที่ได้ลงเล่นแทนผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลและสามเกมหลังสุดเขาก็มีส่วนพาทีมชนะรวดในศึกพรีเมียร์ลีก กองหลังก็จะประกอบไปด้วยโคเนอร์บลัสลีย์อิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิลฟันไดส์และแอนดรูโรเบอร์สัน เป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าลิเวอร์พูลมีแนวโน้มปรับทัพในแผงแบ็กโฟร์มากที่สุดหากจะเทียบไลน์อัพกับเกมลีกนัดบู๊กับเดอะแฮกเตอร์ ที่แน่ๆโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ที่ฟิตเปรี๊ยะและจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้แทนที่โจโกเมส แบ็กซ้ายจำเป็นที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจมาโดยตลอด ก็ได้ด้วยกันนะครับโกนาเต้ที่ได้นั่งพักในเกมใหญ่ใส่ลูตันจะได้ลงเล่นแทนจาเรลคอนซาส่วนอีกสองตำแหน่งน่าจะตกเป็นของกัปตันเทียมเวอร์กิลฟันไดส์และบลาสลีซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนับตั้งแต่ที่เทนส์อาเล็กซานเดอร์โนบาดเจ็บ กองกลางจะประกอบไปด้วยวัตรุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไลอันสกาเฟนแบก ถึงขณะนี้แดนกลางของลิเวอร์พูลน่าจะมีความลงตัวแล้วนะครับแม้อาจจะเป็นเรื่องที่บังเอิญหลังจากที่โดมินิกโซบอสไลมีอันต้องรั้งสนามแต่ที่แน่ๆเอนโดสร้างชื่อเป็นนักเตะหมายเลขหกของทีมได้อย่างเต็มตัวโดยสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นลำดับ และกลายเป็นตัวแรกๆของทีมอย่างสมควรสำหรับอีกสองรายน่าจะเป็นภาระของกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์เบนก็เสียตมาดาวเตะทีมชาติฮังการีจะหายเจ็บเมื่อไหร่กองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์ก็น่าจะต้องกลับไปรับบทบาทตัวสำรอง ส่วนแนวรุก น่าจะเป็นฮาวิเอเลียตลุยดิอาร์ตและโคดี้กัตโปถือเป็นจุดที่เดาใจเจ๋งกลับได้ยากที่สุดโดยเฉพาะสองสตาร์ดังอย่างดาวินเรียสกับโมซาลา บาดเจ็บจนไม่มีส่วนร่วมในเกมต่อกันกับลูตันทาวน์ ฉะนั้นแล้วสามหัวหอกของเรดแมชชีนที่สนามเวมบลีย์จะยังคงเป็นชุดขุนพลหน้าเดิมเช่นแดนกลางโดยคาดกันว่าพวกเขาน่าจะได้ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยและทีมชาติอียิปต์ลงสนามได้แต่ไม่น่าจะได้ออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมเพื่อเก็บรักษาความฟิตเอาไว้ก่อนและเป็นการดูเชิงของทีมมาริชิโอโปปิจิโน ไปในตัวด้วยก่อนที่มีการปรับเปลี่ยนในครึ่งหลังอันเป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปแสดงเห็นมาโดยตลอดเขาเป็นเจ้าพ่อฟุตบอลครึ่งหลังตัวจริงเสียงจริง แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้นะฮะเราจะได้ชูถ้วยแรกของฤดูกาลนี้ไปพร้อมๆกับการส่งเจนคล็อปในฤดูกาลสุดท้ายห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับส่วนแอดมินนะครับก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานของคาโรครับนะครับหลังเกมไม่ได้มาคุยกับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าจะเก็บบรรยากาศ ในการไปร่วมเชียร์ในศึกคาโรครับ ที่เป็นงานอีเวนต์นะฮะที่แอดมินได้ไปเป็นพิธีกรให้นะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ